รู้หรือไม่คะว่าผู้ป่วยที่อยู่ระหว่างการฟอกเลือดด้วยเครื่องล้างไตเทียม หรือล้างไตผ่านทางช่องท้อง มักจะมีอาการอ่อนเพลียเสมอหลังการฟอกไตเลยนะคะ เนื่องด้วยสภาวะของโรคไตเรื้อรังระยะสุดท้าย ซึ่งต้องได้รับการบำบัดด้วยการฟอกไต เพื่อช่วยบรรเทาสภาวะของโรค มักจะส่งผลกระทบต่อความเป็นอยู่ ทั้งของตัวผู้ป่วยเองและครอบครัวค่ะ ทำให้เกิดความเครียด ความวิตกกังวล จิตใจเศร้าหมอง รวมถึงค่าใช้จ่ายเนี่ยก็สูงด้วยเช่นกันนะคะ สุดท้ายอาการของโรคก็ทรุดลงค่ะ สำหรับผู้ป่วยที่ฟอกไตด้วยเครื่องเป็นระยะเวลานาน โดยในหนึ่งครั้งจะใช้เวลาถึง 4 ชั่วโมงกันเลย จะมีการสูญเสียสารอาหารต่างๆ ไปพร้อมกับของเสียที่ถูกกำจัดออกไปนะคะ บางท่านเนี่ยอาจจะมีอาการเบื่ออาหารทำให้รับประทานอาหารได้น้อยกว่าปกติค่ะ เป็นผลให้ภูมิต้านทานของร่างกายนั้นลดลง การฟื้นฟูของร่างกายเนี่ยเป็นไปได้ช้าค่ะ เพราะเหตุนั้นการที่จะเสริมสารอาหารที่ขาดหายไปจึงจำเป็นอย่างยิ่ง โดยเฉพาะโปรตีน เพราะว่าผู้ป่วยหลังการฟอกไตนั้นต้องการสารอาหารโปรตีนสูงกว่าปกติค่ะ และควรเป็นโปรตีนที่มีคุณภาพสูงด้วย ย่อยง่าย ดูดซึมง่าย และต้องเลือกรับประทานอาหารให้เหมาะสม เพื่อลดภาวะแทรกซ้อนต่างๆที่อาจเกิดขึ้นได้ค่ะ ด้วยเหตุนั้นนะคะ ดิฉันขอเสนอ โพสเดียเวล เครื่องดื่มทดแทนมื้ออาหารสูตรครบถ้วน ที่มีโปรตีนคุณภาพดีสูง เกลือแร่ต่ำ เสริมโอเมก้า 3 6 9 MCT Oil สารต้านอนุมูลอิสระหลายชนิด เช่น วิตามินซี E A และซีลีเนียม ใยอาหารและแคลเซียมจากธรรมชาติสูง เป็นเครื่องดื่มสำเร็จรูปชนิดผง สามารถกำหนดปริมาณพลังงาน และปริมาณน้ำได้ตามต้องการเลยล่ะค่ะ มีคุณค่าทางโภชนาการที่ชัดเจน และเพียงพอกับความต้องการของร่างกาย ที่สำคัญ อร่อย ชงทานได้ง่ายค่ะ โปรรักโลก 1 กระป๋องบวก 2 ถุงฟอยล์ ลดการใช้พลาสติก จากปกติราคา 7,050 บาท เหลือเพียง 5,900 บาทเท่านั้นนะคะ สามารถซื้อได้ตามร้านขายยาและร้านค้าสุขภาพในโรงพยาบาลชั้นนำ สั่งออนไลน์ได้ที่ Lazada และ Shopee ค่ะ หรือจะสั่งซื้อพร้อมกับขอคำแนะนำด้านโภชนาการได้ ที่ศูนย์โภชนะโปรเวล www.prowellnutrition.com หรือ Line CVL9594 โทร 085-059-7478 ค่ะ เราไปฟังเสียงจากผู้ใช้บางส่วนกันนะคะ
คุณพ่อนะครับป่วยเป็นโรคไตก็ต้องใช้เครื่องฟอกไตมาเป็นเวลานานนะครับแล้วด้วยอายุของเขาน่ะก็อยู่ในวัยชราแล้วเลยทำให้เขาน่ะเป็นโรคเบื่ออาหารและด้วยสาเหตุนี้นะครับเลยทำให้เขามีร่างกายที่ไม่ค่อยแข็งแรงเท่าไหร่ผมก็เลยต้องคิดหาวิธีจนผมมาพบโพสเดเวลเข้านะครับผมก็เลยลองซื้อมาให้ท่านทานดูท่านทานตอนแรกๆท่านก็บอกว่ารสชาติอร่อยทานง่ายหอมกลิ่นข้าวโพดหลังจากนั้นท่านก็ลองทานต่อมาเรื่อยๆนะครับแล้วจน1เดือนต่อมานะครับผมลองสังเกตอาการของท่านน่ะก็รู้สึกว่าท่านทานอาหารได้มากขึ้นแล้วเท้าที่บวมนะครับก็ยุบลงไปเยอะและยังไม่ใช่แค่นั้นนะครับประมาณแบบผลเลือดที่ไตนะครับก็ดีขึ้นด้วยหลังจากนั้นท่านก็ทานตลอดเลยครับคุณพ่อจะคอยเตือนตลอดนะครับว่าของหมดหรือยังถ้าหมดอ่ะก็ต้องไปรีบซื้อมานะเพราะว่าไม่อยากให้ของขาดด้วยสาเหตุนี้แหละครับคุณพ่อขาดตรงนี้ไม่ได้เลยครับเพราะว่าท่านทานแล้วสุขภาพดีครับแม้แต่ตัวผมเองนะครับถ้าวันไหนเหนื่อยล้าจากการทำงานผมก็ลองดื่มบ้างนะครับผมก็รู้สึกว่ากระปรี้กระเป๋าและรสชาติก็อร่อยทานง่ายครับ ทำให้ดีต่อสุขภาพด้วยครับ
เหมาะสำหรับทดแทนสารอาหารที่สูญเสียไปหลังการฟอกไต เพื่อให้ร่างกายฟื้นฟูได้ดีขึ้น ไม่อ่อนเพลีย มีสารอาหารครบถ้วน และสมดุลตามหลักโภชนาการ โปรรักโลก 1 กระป๋องบวก 2 ถุงฟอยล์ ลดการใช้พลาสติก จากปกติราคา 7,050 บาท เหลือเพียง 5,900 บาทเท่านั้นนะคะ สามารถซื้อได้ตามร้านขายยาและร้านค้าสุขภาพในโรงพยาบาลชั้นนำ สั่งออนไลน์ได้ที่ Lazada และ Shopee ค่ะ หรือจะสั่งซื้อพร้อมกับขอคำแนะนำด้านโภชนาการได้ ที่ศูนย์โภชนะโปรเวล www.prowellnutrition.com หรือ Line CVL9594 โทร 085 059 7478 ค่ะ